ไกด์เพลง สาวสารพันคอยทาง น้องเป็นละผู้สาวขึ้นใหม่ มีคนสนใจละบ้างไหมแถวนี้ อายุก็สิบหกปี คิดอยากสิมีคนคุยแก้เหงา จ้องผู้บ่าวซ้อมเบิ่งเขาผ่านทาง สั่งเป็นลายต่างฮอดบ่แนมทางเฮา โอ้ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าว ฮู้แน่ผู้สาวเฮือนนี้เหงาใจ ให้เฝ้ามาไว อย่าให้ต้องคอย มิดอ้อยซอยบ่เห็นห้อยหอดผู้บ่าวขี่รถผ่านกะฟ้าวฟ้าวผู้สาวห้องกะบ่แนม บิดแอนแอนละจังแม่นเพิ่นคักหลายสิฟ้าวไปใส่นอซ้ายมานายแห้งเทเดอาย รถนายคักหลายผู้บ่าว จังแม่นเพิ่นเจ้าขี่มอเตอร์ไซค์ไปใส่ คิดมาแล้วมันน้อยใจ ผู้บ่าวทางใด ก็บ่เห็นแว มาจอดต้อยให้แน่ จักคราวได้ บ่ คอยจนท้อรอก็เห็นแต่ไงขี่มอเตอร์ไซค์ฟ้าวฟ้าวสาวเฮือนนี้ได้แต่แนม มิดแอมแซมไอแฮมใส่ยังบ่เหลียว เที่ยวไปใส่นอซ้าย อย่าขี่กาย หลายเฮือนน้อง